วันนี้นะคะลูกเราก็จะเรียนเรื่องเกี่ยวกับ การทำความสะอาดห้องเรียนนะคะกับคำถามแรกนะคะลูกนะคำถามชวนคิดนะคะเด็กๆตอบคำถามมาในกล่องแชทเลยนะคะว่าในห้องเรียนเนี่ยมีส่วนใดบ้างที่ควรได้รับการทำความสะอาดนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่ในเนื้อหานะคะในเนื้อหา การเรียนวันนี้ก็คือเกี่ยวกับการทำความสะอาดห้องเรียนนะคะครูจะวกเข้ามาในการทำความสะอาดห้องเรียนกันแล้วนะคะเพราะว่าได้ข่าวแว่วๆมาแล้วว่าน่าจะมีการเปิดเทอมนะคะแต่น่าจะเป็นเดือนพฤศจิกายนนั่นแหละนะคะ ก็ถ้าเปิด แล้วก็หยุดเคอร์ฟิวเดินทางต่างจังหวัดได้ครูหญิงก็ขอภาวนาว่าอย่าให้มันเกิดคลัสเตอร์ขึ้นอีกเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้นักเรียนและคุณครูนะคะก็เฝ้าภาวนาว่าอยากให้เปิดเทอมแล้วก็ได้ไปโรงเรียนแล้วก็ไปเจอกันหน้ากันที่โรงเรียนกันแล้วนะคะ เด็กตอบคำถามมาเลยนะคะเด็กๆตอบคำถามมาเลยนะคะ จะได้เป็นการเพิ่มคะแนนให้ด้วยนะคะ ในห้องเรียนมีส่วนใดบ้างที่ควรได้รับการทำความสะอาดนะคะเหมือนเราทำเวรประจำวันทุกวันเลยลูกนะคะตอบมาในห้องแชทเลยนะคะ ตอบมาในห้องแชทเลยนะคะ ในส่วนนี้เดี๋ยวครูหญิงจะให้เวลาสักห้านาทีนะคะในการพิมพ์คำตอบมานะคะ ใครที่ยังไม่แอดเลขที่ตัวเองนะคะตอนที่ตอบมาส่งเลขที่มาให้ครูหญิงด้วยนะคะ หลายๆคนลง เลขที่ตัวเองไว้ข้างหลังชื่อแล้วก็ก็โอเคนะห้องนี้ โอเคหลายคนเลยทีเดียวนะคะจะได้เช็คชื่อง่ายๆนะคะ วันนี้สภาพอากาศก็จะเหมือนเมื่อวานนะคะเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออก โอเคนะคะน้ำเพชรตอบมาแล้วนะคะน้ำเพชรเลขที่เจ็ดบอกว่า บริเวณใต้โต๊ะค่ะมีคราบดินสอที่ดำและที่ยังลบเพราะว่าจะทำให้ใต้โต๊ะดำไม่น่าดูโอเคค่ะ เออเด็กๆคะเดี๋ยวครูหญิงถือโอกาสทบทวนงานเลยก็แล้วกันระหว่างที่รอคำตอบจากเด็กๆนะคะลูก งานที่หนึ่งก็จะเป็นงานเกี่ยวกับคลิป งานประดิษฐ์นะคะใครที่ยังไม่ส่งจะหมดเขตพรุ่งนี้นะคะลูกนะ ครูหญิงรอได้ถึงตอนเย็น เอากำหนดส่ง กำหนดส่งได้ถึงตอนเย็นแล้วกันนะคะเย็นพรุ่งนี้เย็นแค่ไหน เอาสักสี่ทุ่มก็ได้เผื่อใครทำไม่เสร็จนะเดี๋ยวเข้าเช็คงานให้นะคะใครที่ยังไม่ทำคลิปงานประดิษฐ์ ช่วยทำนะคะ ทำส่งครูหญิงด้วยนะคะจะหมดเขตภายในวันพรุ่งนี้นะคะยี่สิบคะแนนถ้าไม่ส่งนะคะมีผลไหมมีนะคะยี่สิบคะแนนหายเป็นศูนย์นะคะลูก แล้วก็ บันทึกการทำงานบ้านนะคะส่งอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะลูกอันนี้ครูหญิงก็เช็คคะแนนให้เป็นรายอาทิตย์นะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ทำนะครูหญิงจำจำคนที่ส่งได้อยู่ก็จะมี มีใบตองมีอโปก็ส่งแล้วนะคะ เพลงก็ส่งแล้วนะคะ ห้องนี้หลายคนก็ส่งแล้วแต่อีกหลายคนก็ยังไม่ส่ง ยี่สิบคะแนนนะคะลูกยี่สิบคะแนนนะคะ ประดิษฐ์ งานประดิษฐ์ไม่ใช่ครูเพิ่งสั่งวันนี้นะครูสั่งมา เกือบจะสองเดือนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการรีวิวงานประดิษฐ์ของตัวเองก็ทำแป๊บเดียวเอง อัดคลิปที่มันชัดเจนนะคะลูก ใครตัดต่อใครที่ตัดต่อเข้ากับเสียงเพลงไม่เป็นนะคะคือทำไม่ได้จริงๆนะคะส่งมาให้ครูหญิงนะคะลูกเดี๋ยวครูหญิงจัดการให้นะคะ หลายคนที่ตอบมาแล้วนะคะ ที่ตอบคำถามมาจะได้เพิ่มอีกคนละห้าคะแนนนะคะตอนนี้มีน้ำเพชรตอบมาแล้วนะคะแล้วก็มีใบตองตอบมาแล้วนะคะตอบมาแค่สองคนนะคะ เดี๋ยวครูหญิงจะเข้าเนื้อหาไปก่อนนะคะเด็กๆสามารถพิมพ์ตอบมาได้เรื่อยๆนะคะในห้องเรียนมีส่วนใดบ้างที่ควรได้รับการทำความสะอาดเดี๋ยวครูหญิงจะมาไล่อ่านคำตอบท้ายชั่วโมงให้นะคะ ตอนนี้นะคะไอส่งมาแล้วไอเลขที่สี่นะคะพื้นห้องค่ะนะคะ บิวหกทับสามบิวบิวเลขที่สามใช่ไหมลูก บิวเลขที่สามนะคะ บิวเลขที่สามใบตองเลขที่เก้าโอเคค่ะ อ่ะนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเนื้อหาเด็กๆสามารถส่งคำตอบมาได้เรื่อยๆเดี๋ยวท้ายชั่วโมงครูหญิงมาเช็คเพิ่มเติมให้นะคะ เอ่อในเนื้อหาเกี่ยวกับการ ทำความสะอาดห้องเรียนนะคะ สไลด์มันใหญ่ไปไหม เดี๋ยวครูหญิงย่อสไลด์ก่อนแป๊บนึง ตอนนี้สไลด์หน้าจอเลยหน้าจอไหมคะลูกหรือว่าพอดี เรื่องการทำความสะอาดห้องเรียนนะคะ เดี๋ยวครูหญิงเช็คสไลด์แป๊บเดียวโอเคนะคะ อ่า เรามาดูเรื่องการทำความสะอาดห้องเรียนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะลูกจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะข้อที่หนึ่งอธิบายขั้นตอนการทำความสะอาดห้องเรียนได้นะคะข้อที่สองนะคะฝึกปฏิบัติการทำความสะอาดห้องเรียนได้นะคะข้อที่สามคือเห็นประโยชน์นะคะของการทำความสะอาดห้องเรียนนะคะ เรามาดูความหมายนะคะความหมาย ของการทำความสะอาดห้องเรียนนะคะ การทำความสะอาดห้องเรียนหมายถึงการทำความสะอาดห้องเรียนด้วยวิธีการต่างๆนะคะลูกเช่นการปัดกวาดนะคะเช็ดถูนะคะซึ่งใช้เป็นสถานที่ที่ศึกษาเล่าเรียนหรือทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ขั้นตอนการทำความสะอาดห้องเรียนก็มีดังต่อไปนี้นะคะลูกขั้นตอนการทำความสะอาดห้องเรียนนะคะหนึ่งการแบ่งกันทำงานนะคะเพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วมโดยกำหนดผู้รับผิดชอบในงานแต่ละอย่างอย่างเช่น การทำเวรหัวหน้าเวรก็ต้องแบ่งนะคะหน้าที่ว่าใครเป็นคนไปเทถังขยะนะคะใครเป็นคนลบกระดานใครเป็นคนเช็คเศษขยะใต้โต๊ะเพื่อน ใครเป็นคนกวาดพื้นใครเป็นคนถูพื้นนะคะแล้วก็ช่วยกันลงมือทำนะคะงานก็จะเสร็จอย่างรวดเร็วถ้ามีการแบ่งงานกันเกิดขึ้นนะคะลูก ขั้นตอนที่สองก็คือจัดเก็บหนังสือเรียนกระเป๋านักเรียนไว้ในโต๊ะเรียนหรือชั้นวาง ให้เรียบร้อยนะคะลูกนะ ขั้นตอนที่สามใช้ไม้กวาดหยากไย่กวาดหยากไย่บนเพดานและผนังห้องเรียนนะคะอันนี้คือสองเดือนทำหนึ่งครั้งนะคะส่วนมากแล้วอยู่โรงเรียนจะเป็นคุณครูหรือไม่งั้นก็จะเป็นหน้าที่ของพนักงานนะคะในการปัดหยากไย่ในที่สูงนะคะลูก อ่ะขั้นตอนที่สี่นะคะใช้ไม้กวาดขนไก่นะคะลูกใช้ไม้กวาดขนไก่ปัดฝุ่นละอองบนหลังตู้โต๊ะเก้าอี้และใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดทำความสะอาดส่วนมากแล้วเราจะข้ามขั้นตอนนี้ไปปัดฝุ่นนะคะเราจะใช้ผ้าแห้งผ้าขี้ริ้วของเด็กๆที่พกไปโรงเรียนเนี่ยปัดทำความสะอาดนะคะแล้วก็ถูทำความสะอาดบริเวณโต๊ะนะคะ จะข้ามขั้นตอนใช้ไม้กวาดขนไก่ไปเพราะว่าอยู่ที่โรงเรียนไม่มีไม้กวาดขนไก่แต่เรามีผ้าขี้ริ้วนะคะข้อที่ห้าทำความสะอาดประตูหน้าต่างโดยใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆนะคะเช็ดตามซอกมุมต่างๆให้สะอาดนะคะลูก ข้อที่หกทำความสะอาดกระดานโดยใช้แปรงลบกระดานนะคะลบข้อความจากภาพออกให้หมดจากนั้นใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดให้ทั่วอันนี้สำหรับกระดานที่เป็นกระดานดำสมัยก่อนนะคะใครทันกระดานดำนะคะจะเป็นการใช้นะคะผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดได้แต่ถ้าเป็นกระดานเหมือนที่โรงเรียนของเรากระดานไว้บอร์ดห้ามนะคะครูเห็นหลายห้องนะที่ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดนะคะ ที่ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดแล้วนะคะเกิดคราบของไว้บอร์ดเกิดขึ้นแล้วติดกระดานติดแน่นด้วยนะคะการใช้น้ำเช็ดกระดานไว้บอร์ดไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเด็กๆห้ามเช็ดเด็ดขาดนะคะแต่ถ้าจะลบรอยหรือคราบจริงๆถ้ามีแอลกอฮอล์ที่เป็นน้ำสีฟ้านะคะแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะให้นะคะนักเรียนฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์หรือ สำลีนะคะหรือ เอ่อผ้าขี้ริ้วแบบแห้งนะคะลูก นำไปเช็ดนะคะ นำไปเช็ด บริเวณไว้บอร์ดกระดานไว้บอร์ดเราก็จะสะอาดปราศจากคราบนะคะคราบไว้บอร์ด อ่ะต่อมาเป็นขั้นตอนการกวาดพื้นนะคะใช้ไม้กวาดดอกหญ้ากวาดฝุ่นผงนะคะ บนพื้นห้องเรียนมากองรวมกันไว้แล้วกวาดใส่ที่ตักผงแล้วนำไปทิ้งถังขยะนะคะ ข้อต่อมาคือการถูพื้นห้องนะคะถูพื้นห้องเรียนโดยใช้ไม้ถูพื้นหรือผ้าขี้ริ้วที่สะอาดชุบน้ำบิดมันหมาดแล้วก็ถูให้สะอาดนะคะ ขั้นตอนที่เก้าตรวจสอบความสะอาดของห้องเรียนนะคะตามซอกมุมต่างๆตามจุดต่างๆนะคะทีนี้เรามาดูประโยชน์ของการทำความสะอาดห้องเรียนนะคะเด็กๆหนึ่งช่วยให้ห้องเรียนสะอาดน่าอยู่นะคะข้อที่สองสร้างความสามัคคีกันในหมู่นักเรียนนะคะข้อที่สามช่วยลดอุบัติเหตุเพราะมีการจัดโต๊ะเก้าอี้เป็นระเบียบเรียบร้อยถ้าโต๊ะเก้าอี้ละเกะละกะนะคะลูก ถ้าโต๊ะเก้าอี้ละเกะละกะอาจจะเดินสะดุดก็ได้นะคะหรือถ้ามีการเดินออกไปส่งงานนะอาจจะสะดุดก็ได้นะคะดังนั้นโต๊ะเก้าอี้ควรจะจัดให้เป็นระเบียบด้วยนะคะข้อสุดท้ายคือเป็นการฝึกความรับผิดชอบและความมีวินัยของนักเรียนทำให้รู้จักรักในการทำงานและช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสรุปนะคะลูก สรุปเนื้อหานะคะ วันนี้จะไม่มีการบ้านนะคะ ลูกในวิชาการงานอาชีพนะคะ แต่จะมีงานเดิมซึ่งเป็นงานบันทึกการทำงานบ้านนะคะ สรุปบทเรียนนะคะ การทำความสะอาดห้องเรียนเป็นการทำให้ห้องเรียนสะอาดนะคะ ถูกสุขลักษณะนะคะ มีบรรยากาศที่เหมาะสมแก่การเรียนนะคะ โดยการทำให้ถูกต้องตามขั้นตอนการทำงานและควรอยากทำอย่างต่อเนื่อง คือเรามีเวรประจำวันอยู่แล้ว เราก็ควรทำความสะอาดในทุกๆวันนะคะ จนเป็นนิสัยรวมถึงการดูแลรักษาเครื่องมือเครื่องใช้ในการทำความสะอาดห้องเรียนด้วย เวลาใช้เสร็จแล้วนะคะ ลูกก็ต้องเก็บให้เป็นระเบียบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้กวาดดอกหญ้าหรือไม้ถูพื้น หรือถังน้ำที่เราใช้ถูพื้น เก็บให้เป็นระเบียบ ล้างถังหลังจากใช้งานเรียบร้อยแล้ว แล้วคว่ำให้เป็นระเบียบนะคะ เพื่อว่าอุปกรณ์ต่างๆ พร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลานะคะ ทีนี้เราจะย้อนกลับขึ้นไปดูนะคะ คำถามที่ครูหญิงเคยถามไว้นะคะ มีเกมนะ แต่ว่า อ่ะ เราก็จะมาดูเฉลยแบบคร่าวๆ เด็กๆ หลายคนตอบมาแล้ว อรสาไม่ต้องส่งสติกเกอร์เล่นๆมาให้ครู บีม เลขที่สามสิบเก้านะคะ พัตเตอร์ พัตเตอร์ ก็ตอบมาแล้วนะคะ อรสาตอบมาแล้ว โอเคนะคะ ใครที่ยังไม่ตอบคำถามคำถามนี้ตอบมาได้นะคะ ครูหญิงจะสรุปให้ว่านะคะ ในห้องเรียนมีส่วนใดบ้างที่ควรได้รับการทำความสะอาดนะคะ ลูกก็คือกระดานดำหรือกระดานไว้บอร์ดนะคะ พื้นห้องโต๊ะเก้าอี้นะคะ ชั้นวางนะคะ ชั้นวางเอ่อชั้นวางหนังสือนะคะ ชั้นวางกระเป๋านะคะลูก
ครูสะดุดนะคะเน็ตครูสะดุดมาก
คุณครูคะเน็ตครู
เลยค่ะ
สะดุดมากเลยใช่ไหม
ครูไปแล้ว
ไม่ได้ไปไม่ได้ไป ครูหญิง
หน้าครูดำเลยอะ
เดี๋ยวครูหญิงแชร์เน็ตผิดสาย เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
หน้าครู
ฮัลโหลค่ะ